แอน Faces of Anne หนังระทึกขวัญที่ห้ามพลาด เผยโปสเตอร์แรก พร้อมคำใบ้ปริศนาที่น่าสนใจ Faces of Anne ผลงานล่าสุดของผู้กำกับยอดฝีมือของไทย ดงเดช จตุรัสรัศมี เจ้าของผลงานอย่าง Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่า เป็นหนังไทยที่ร่วมลงสนามแข่งในช่วงปลายปีนี้อีกด้วย กับโปรเจกต์หนังเขย่าขวัญ เรื่องใหม่ของซองซาวโปรดักชั่น และก็เป็นฤกษ์งามยามดีของ M Picture ออกมาเผยโปสเตอร์แรกของ Faces of Anne ที่มีหญิงสาว สิบ คนใส่เสื้อสีเหลืองมัสตาร์ด และหัวกะโหลกกวางคลุมผ้าสีน้ำตาลกาแฟ เพิ่มมาเป็นกิมมิคปริศนาที่น่าสนใจ ที่มาพร้อมกับคำว่าทุกคนชื่อแอน และทุกคนกำลังถูกมันล่า และเผยวันฉายในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโรงภาพยนตร์ แถมยังอัดแน่นไปด้วยนักแสดงหญิงรุ่นใหม่ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปในยุคปัจจุบันทั้ง สิบ สาว บอกได้เลยว่าดีกรีไม่ธรรมดา ไหนใครรอดูเหมือนแอดบ้างบอกกันหน่อยนะคะ